ให้หนักเหมือนหิน อยู่กินกันจนแก่เฒ่านะลูก
พอน้องกูไปแล้ว อย่าเอามาคืนแล้วกัน ผมจะรัก จะยกย่องให้เกียรติหยาดจนกว่าความตายจะมาพรากเราจากกันครับ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกทำตัวเป็นหมอผีสักทีวะชาวบ้านแถวเนี้ยเขาคิดมึงเป็นบ้าไปแล้ว
เรื่องมันก็ผ่านไปสามปีแล้ว
ลูกพุทธก็บอกเองว่าไอ้ผีตัวนี้มันอาฆาตยังไงมันต้องกลับมา
กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึงว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้านคอยจับจ้องพวกเราอยู่
พี่ยักษ์สัญญากับพี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
ได้สิ พี่สัญญา
ช่วยกูด้วย
อย่าไปสนใจมัน
เจ๊แยมทำแทนเจ๊แล้วนะ เจ๊น่ารักที่สุดเลย
คนอย่างมึงถ้ามันแน่จริงอ่ะทำไมมึงถึงปล่อยให้น้องมึงถูกผีห่านั่นแดกอะกระจอกชิบหาย
น้องสาวกูเพื่อนเล่นมึงอะ
เพราะกระสุนของมึงจะทำอะไรกูได้ ไอ้เหี้ยยักษ์
พายุหนักขนาดนี้พี่ยักษ์จะมาได้ไหมเนี่ย
งานแต่งน้องมันทั้งทีมันต้องมาอยู่แล้ว
ถ้าแย้มยังอยู่ด้วยก็คงจะดีเนาะแม่ทำไมเราไม่ลงไปข้างล่างอะ
ไม่น่าเข้ามาเลยกู
ตายหากันทุกคน
แม่
ยี่อยู่ไหนลูก
แม่
มึงเอาลูกกูคืนมา
แม่ ช่วยยายด้วย
ยี่
เจ๊
แยมแยมทรมานเหลือเกินให้ช่วยแยมด้วยนะ
เจ๊จะช่วยแยมยังไง แยมอยากได้ร่างเจ เอาร่างเจมาให้แยมนะ